ทุกคนเวลาทุกคนต้มตีนไก่ทุกคนใส่ ตะไคร้กับใบมะกรูดเหมือนหนูปะหนูชอบใส่แล้วแบบว่ามันดับกลิ่นคาวได้ดี วันนี้หนูก็เลยจะพา ไปเก็บใบมะกรูดนะคะทุกคนก็เมื่อคืนฝนตกเด้อ เราก็จะมุดนี่ทางที่เปียกๆนี้เราก็จะมุดเข้าไปเก็บใบมะกรูดนะคะ ก็เก็บไปสัก 4-5 ใบนะทุกคนว่าจะต้มตีนไก่ทำน้ำยาขนมจีนนะคะ แต่ก็คือนี่แหละใส่แค่ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้นะคะ มันว่ามันดับกลิ่นคาวได้ดีนะ ก็เลยพาทุกคนมาเก็บใบมะกรูดนะคะ ตะไคร้ใส่ก่อนหน้าแล้วนะคะทุกคน ก็นั่นแหละประมาณ 5-6 ใบค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ทำการล้างเลยจ้า เสร็จแล้วก็ใส่หม้อเลยค่ะทุกคน แล้วนี่ตีนไก่หนูใส่ช่องแข็งไว้นะคะ คือซื้อมาเป็นกิโลนะทุกคน แล้วก็ เอาเล็บออก แล้วก็ล้าง แล้วก็ยัดช่องแข็งไว้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ทำหลายรอบเนาะ ต้มรอบเดียวไม่หมดนะคะ เดี๋ยวกินไม่หมดเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ต้มตีนไก่ไว้ เดี๋ยวสายๆไปห้างซื้อผัก มาทำน้ำยาขนมจีนนะคะ ขนมจีนก็มีแล้ว แล้วก็ซื้อทูน่ามาใส่อะไรเรียบร้อยนะคะ ทำการปิดฝาหม้อไว้นะคะ แล้วก็ไปแล้วนะ